สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะคือตอนนี้น้องหุ่มกาจะพาพี่น้องเฮาไปอ่าแต่งกินช่วยอ่าพี่น้องเพิ่นเนาะมื้อนี้อยู่บ้านของน้องหุ่มเพิ่นก็มีงานเนาะก็เป็นเฮือนพี่ชายของบ่าวเหนือเองเนาะเพิ่นก็กำลังจะตั้งเฮือนพี่น้องเดี๋ยวน้องหุ่มกาจะพาพี่น้องเฮาไปแต่งกินช่วยเพิ่นเพราะว่าตั้งเฮือนก็ต้องเป็นเรื่องของผู้ชายเนาะผู้หญิงก็อ่ามีแต่เอายกปูนไม่ไปให้อ่าเพิ่นได้เนาะผู้หญิงก็เฮ็ดหยังบ่เป็นจังซี่นะก็มีแต่ไปแต่งกินจังซี่แล้วก็ห้ามพาเข้าให้เพิ่นกินจังซี่ได้เนาะตอนนี้น้องหุ่มก็จะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดแน่จังใดแน่เนาะไปแต่งกินเพิ่นสิค่าย่างแน่เนาะ <laughs> ก็สิเอาภาพบรรยากาศในการเฮ็ดเฮือนมาฝากให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเด้อพี่น้องเฮาติดตามเบิ่งนำน้องหุ่มกันเลยเนาะ แน่เบิ่งพี่น้องเพิ่นก็มาหลายคนเนาะก็บ่แม่นว่าแต่น้องหุ่มมาผู้เดียวเด้พี่น้องแต่ละบ้านจังซี่เนาะก็ต้องมีแต่ละคนแต่ละคนมาช่วยกันจังซี่เนาะเวลาเฮือนน้องหุ่มมีเวียกมีงานจังซี่เนาะก็เพิ่นก็มาช่วยน้องหุ่มแบบนี้คือกันเนาะพี่น้องแม้เพิ่นก็กำลังจะยกเสาคืนเนาะได้สามเสาเบิ่งคนบักหลายๆเนาะมาช่วยกันสามัคคีกันสมปูนเพิ่นมายกปูนเนาะแน่อันนี้ก็เป็นพี่ชายของน้องดาวเพิ่นก็มาคือกันต่อแถวกันแบบนั้นเด้พี่น้องยกปูนเนาะแล้วก็อ่าส่งให้กันแน่บ่เหนือก็มาคือกันอ้อบ่เหนือ <laughs> บ่เหนือก็สิหนาวแฮงเบิ่งเสื้อ
สบายดี โอ้หนาวเนาะมื้อนี้ก็ปัจจุบันนี่ก็หนาวหลายเนาะอ่าอยู่บ้านเบาเหนือกับน้องหุ่มเนาะตื่นเช้ามาก็หนาวตอนช่วยนี่แดดออกก็หนาวคือกัน
แม่น
<laughs> น้องหุ่มก็มาช่วยพี่ชายเบาเหนืออันเฮ็ดเวียกบัดนี้
แม่นแหละ แม่นแหละว่าจะมาช่วยแต่งกิน
<laughs> โอ้เลยเลยอ่าแม่แม่เพิ่นแต่งแล้วเด้
<laughs>
<laughs> พุ่นเพิ่นแต่งพุ่นแหละ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินอ้อเบิ่งสาวๆสาวๆเพิ่นเฮ็ดหยังนี่พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็จะเป็นอ่ามักฟัก <laughs> นี่น้องหุ่มก็เอาแกนมันเนาะเอาแกนมันไว้ปลูกปีหน้าพี่น้องเพื่อว่ายังจะเฮ็ดไร่เนาะจะเอาไปปลูกอยู่ไร่เนาะพี่น้องนี่เราก็กำลังจะซอยมาแกงกินแกงใส่อ่าสิ้นเป็ด
Đi trở lên mà
<laughs> ไอ้บ่มีมีดเด้เบิ่งคนมีมีดเนาะ
Nhẹ rồi.
เอาผ้าไม่ได้ อ๋อ
ว่าแบบปิดแบบ
อ้าวไม่ได้
รอ เรียงว่าสุด
โอ้เบิ่งเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอามาจีกินแบบนี้ก็ได้เด้พี่น้อง เอานึ่งกินก็แซ่บคือกัน โอ้
Chẳng lắm là kem này
โอ้นะ
Ờ,
เป็นแบบนี้
Chú một lon đâu nè.
นี่เนาะ อันสาวดาเพิ่นกับอ้ายเพิ่นก็กำลังจะตัดปลาแกงใส่หน่อเนาะพี่น้องเนาะ หน่อส้มหั้นแหละ
กำลังจะตำอาเครื่องหอมใส่ซินเป็ดพี่น้องเนาะ เต็มสาวๆเลยพี่น้องเนาะนี่ก็จะเป็นสาวๆอยู่บ้านน้องหุ่มเองพี่น้อง เวลาไม่เวียกไม่งานอย่างจังสิเนาะเราก็ต้องไปแต่งกินไปช่วยกันสามัคคีกันแบบนี้แหละเนาะ นี่ก็เป็นอาเอื้อยของน้องดาวได้นี่นะ <laughs>
Đấy bữa
นี่พี่น้อง
À, là mười khôn làนี่
นี่ก็จะเป็นอาซินแบะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่ง <laughs> มาเบิ่งอันนี้ โอ้เบิ่งเป็นแกงอ่าหน่อส้มเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นหน่ออัดแบบอ่านุ่มให้ทานไหลพี่น้อง เวลามีเวียกอย่างสิเนาะเราก็เอามาแกงเนาะอันนี้เพิ่นก็แกงใส่อ่า ซินป้า
ผู้
เพิ่นแกงใส่ป้าเด้
ผู้ อันถึงมั้
โอ้ยมาดู
นี่คือหมดที่การเนี่ย
มาพี่น้องเรามาเบิ่งหม้อที่สองเนาะ
ว่าเราหมดการกันนี่
นี่พี่น้องโอ้อันนี้เพิ่นก็จะเอาอ่า ซินควาย <laughs> ซินควายพี่น้องเบิ่งมักเพชรจนแดงแดงเนาะโอ้เป็นตาเสบ ตอนนี้ก็โอ้สุกว่าอยากกินข้าวแล้ว
U đang bắt mấy cái
เบิ่งหม้อบักใหญ่ๆพี่น้อง
Nè lên
นี่ อย่างบ่ฟอดซะ หมอบักใหญ่ๆอันนี้ก็จะเป็นซีนเป็ดเนาะเพิ่นก็จะแกงอ่าใส่ มักอึมักฟักหั่นแหละ
ต้มลงนี่
อ๋อเขาเอาน้ำใส่อีก
อันนี้ตั้งแต่ยัง
หม้อแบบบักใหญ่
นี่น้องอ่าไม่อย่างน้อลืมเลยน้องด้าน้อง อ้าว
นี่พี่น้องเบิ่งป้าเพิ่นปิ้งอ่าซี้นแบะแซ่บๆพี่น้องเบิ่งหอมๆเนาะ ใกล้จะสุกแล้วโอ้ยอยากกินข้าวแล้วพี่น้อง เห็นแล้วก็น้ำลายออกเลย <laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากกินข้าวแล้ว แน่เอ้ยเพิ่นก็เอาปลาใส่หม้อแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่นนึงก็จิสุกแล้วก็จิเอาออกเลยเนาะ
เกียมจะห่างพาเข้ากินข้าวพี่น้องไกตอนนี้ก็ฮอดตอนเที่ยงแล้วเนาะก็แต่งกินก็สุกแล้วเพิ่นเฮ็ดเฮือนก็ตั้งเสาเนาะก็แล้วแล้วล่ะเด้ก็รู้สึกว่าอยากกินข้าวเนาะเพราะว่ามันก็ฮอดตอนเที่ยงแล้ว ตอนนี้ก็มาห่างพาเข้ากินข้าวเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ อ่าตั้งเสาแล้วแล้วล่ะเด้พี่น้องเนาะเพิ่นก็ พักผ่อนเดี๋ยวนี้เนาะเพิ่นก็มากินข้าวเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน
ตาละไทยนี่
นี่มาอันนี้ก็จะเป็นอ่าแม่ครัวเนาะ <laughs> พาเข้าแม่ครัว ไปหลังที่กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็จะมา นี่มาเบิ่งเพิ่นกินเหล้าไหเนาะก็จะมากินเหล้าไหสามัคคีอ่านำกันโตพี่น้องเบิ่งป้าเหล้าไหบักใหญ่ๆ
มามามาพี่น้อง
มาเบิ่งบ่เนื้อ <laughs> บ่เนื้อลงแล้ว
กินบ่ได้ก็จับได้
บอรอแล้วบอรอแล้ว
<laughs>
เมาแล้ว
แน่มีสามคนแม่นสามคนกิน
สามคนสามจอก
จักจอก
สามจอกคนละจอก
คนละจอก แล้วก็นำกัน แน่ก็โอเคแล้วสนะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยพาอยากอันเมาเหรือมานี่
บ้านเนี่ย
<laughs> เบิ่งเราให้บ้างใหญ่ๆโอ
บ้าหุ้มนี่นี่
้เบิ่งแล้วก็อยากกินเด้แต่ว่ากินบ่ได้เนาะ
ไปเป๊ปซี่บักไอ้เอื้อกแน่วัดนมมันนี่ ก็ไม่ได้ขายกุ้งเด้
อ่า
ตอนนี้น้องหุ่มก็จะเอาเราให้ไปใส่เพิ่นเนาะให้เพิ่นกินเนาะ น้องหุ่มก็บ่ได้กินดอกเนาะน้องหุ่มกินบ่ได้ แน่เบิ่ง เราให้ของน้องหุ่ม <laughs> ไปใส่ให้เพิ่นกินได้
นี่ก็เอาน้ำมาใส่อยู่แล้วให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ สองคนต่อจอกหนึ่งเนาะ ก็ได้ส่งคนมากินแล้วเนาะยังให้หนึ่งก็เลยยกให้อ่าพี่ชายของน้องดาว อ่ากินของน้องหุ่มเนาะ <laughs> นี่พี่ชายของน้องดาวเพิ่นก็เป็นอ่า อ่าเจ้าภาพเนาะพี่น้อง ก็ให้เพิ่นกินก่อน <laughs> รับผิดชอบของไผของมันแหละน้องหุ่มจะเป็นผู้ใส่เนาะ บ่ได้กินโอ้คันกินได้ก็อยากกินโอ้ มาเด้อพี่น้องมากินเหล้าไหนำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่ว่าอยากกินเหล้าไหจังซี้เนาะ ก็มากินได้เนาะยินดีต้อนรับ แน่เบิ่งเนาะกินเหล้าไหเมาแล้วก็มีการเต้นคันฟ้อนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากฟ้อนก็ฟ้อนผู้ใดอยากเต้นก็เต้นเนาะพี่น้องโอ้ม่วนหลายพี่น้อง แน่กินเหล้าไหลมกันไปเนาะทั้งกินทั้งลมกัน ทั้งเต้นเนาะพี่น้อง บ่แม่นเรื่องธรรมดาเดะโอ้ม่วนหลายม่วนหลาย
ตอนนี้น้องหุ่มก็ได้กลับมาฮอดเฮือนของน้องหุ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องหุ่มก็ไปใส่ให้พี่น้องเพิ่นกินหน่อยนึงอ่าแม่ของน้องหุ่มก็อยู่หันแดเนาะแม่ของน้องหุ่มก็กินแดก็เลยให้แม่ใส่ต่อเนาะน้องหุ่มก็เลย อ่ากลับบ้านเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่ไปก็บ่กินแดจังซี่นะ มันหนาวหนาวแดเนาะก็เลยว่าจะกลับมาอาบน้ำอาบในแต่งกินให้น้องสาวเนาะ ก็หนาวหนาวเนาะฮอดยามแลงยามเช้าจังซี่ก็หนาวหนาวต้นสวยก็ก็ร้อนหน่อยนึงเนาะแต่ว่าเอ่อแดดก็ออกหน่อยนึงแต่ว่าบ่ได้ร้อนเดะแต่ว่ามันก็หนาวคือกันหั้นเดะเนาะ ก็จะมีเพียงส่ำนี้เด้พี่น้องเนาะ อ่าก็คือพี่น้องเราเห็นหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดเรือนแล้วเราก็ต้องมีอ่าการกินเหล้า ม่วนนำกันเนาะพี่น้องเนาะเปิดตู้แล้วก็เต้นม่วนนำกันเนาะพี่น้องเนาะน้องน้องหุ่มก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้อง หลายๆที่คอยเป็นกำลังใจมาให้น้องหุ่มมาตลอดเนาะจนมาฮอดปัจจุบันนี้เนาะใกล้ๆจะฮอดปีใหม่แล้วน้องหุ่มก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาจงอยู่ดีมีแรงเด้อคอยมีสุขภาพแข็งแรงเฮ็ดหยังก็ให้ได้เฮ็ดหยังก็ให้มีคอยร่ำรวยร่ำรวยเนาะก็อาจสิมีเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องน้องหุ่มก็อาจสิขอลาพี่น้องเฮาไปก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ